เย้ เจแปนมาเสะมาแล้วนะฮะเพื่อนๆครับผม แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยที่ญี่ปุ่นเปิดประเทศแล้ว ฟรีวีซ่า ฉีดวัคซีน 3 เข็มเป็นอันจบเลยทีเดียวนะครับผม ก็เชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนนะฮะกำลังเตรียมตัว โอ้โห จองตั๋ว plan เที่ยวกันเต็มที่เลยนะครับเจแปนมาเสะเองก็เช่นเดียวกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพจนะครับหรือว่าทาง YouTube เองเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะมีนะฮะรีวิวนะครับเกี่ยวกับการท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะครับมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนเลย ใครที่รออยู่เดี๋ยวจะมีขั้นตอนนะฮะการเข้าประเทศญี่ปุ่นมาฝากด้วยเพราะว่าเร็วๆนี้นะฮะเราก็จะทำการบินกลับประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะครับผมและก็อีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเปิดประเทศก่อนที่จะถึงฤดูหนาวปีนี้ครับผมเย้หลายคนรอมานานมากเลย คิดถึงหิมะอยากจะไปเล่นสกีสโนว์บอร์ดอัดอั้นกันมา 3 ปีแล้วนะครับในที่สุดก็ถึงเวลาซีซั่นนี้แหละครับ ของจริงแล้วเปิดแล้ว ส่วนใครที่เตรียมตัวรออยู่นะฮะก็อย่าลืมฮะเตรียมตัวกันให้เรียบร้อยพร้อมทั้งแว่น พร้อมทั้งชุด พร้อมทั้งอุปกรณ์ไปเลย หรือใครอยากจะไปเช่าที่ลานสกีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหานะฮะคุณครูสอนสกี หรือว่าสโนว์บอร์ดที่เป็นคุณครูคนไทยนะครับก็ติดต่อมาทาง inbox เพจ Japanmase ได้เลยนะครับรวมไปถึงตอนนี้เรามีกลุ่มไลน์ด้วยนะครับผมก็สามารถกดเข้ากลุ่มไลน์ได้นะครับเราทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างแล้วนะฮะก็เลื่อนลงไปดูแล้วก็กดเข้าไปนะครับในนั้นก็จะมีอัปเดตนะทั้งเรื่องราวการเรียนสกีสโนว์บอร์ดบรรยากาศหิมะรวมไปถึงทริปที่เราจะจัดขึ้นนะครับในปีหน้าเดือนมีนาคมวันที่ 5-8 มีนาคมนั่นเองนะครับที่ Hoshino Resort Tomamu Hokkaido นะครับก็ทริปนี้นะฮะ 4 วัน 3 คืนนะครับเราจะเป็นแพ็กเกจห้องพัก 3 คืนนะครับแล้วก็มีตั๋วสกีลิฟต์ให้ 4 วันเลยพร้อมอาหารเช้าทุกวันนะครับและที่สำคัญนะฮะวันแรกเรามีให้คำแนะนำนะฮะใครที่อยากจะเล่นสกีสโนว์บอร์ดเบื้องต้นนะครับแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงท่านละ 23,000 บาทเท่านั้นเองนะครับยังไงใครสนใจก็เข้าไปถามไลน์กลุ่มได้หรือ inbox นะครับมาถามรายละเอียดทางเพจ Japanmase ได้เลยนะครับจริงๆอยากจะให้มาสนุกกันนะครับเพราะว่าที่ Hoshino Resort Tomamu เนี่ยนะฮะก็จะเป็นรีสอร์ทที่เป็นสกี in and out นะครับแล้วก็ห้อมล้อมด้วยขุนเขาแล้วก็หิมะขาวโพลนไปหมดเลย ห้องพักที่เราจัดก็เป็นแบบตึกเรโซนาเร่แบบไฮโซหรูหรา ห้องเนี่ยนะฮะขั้นต่ำนี่คือไซส์ 100 ตารางเมตรนะฮะใหญ่มาก มีอ่างจากุซซี่ในห้อง มีห้องซาวน่าอยู่ในห้องพักเราเลย โอ้โห รับรองครับ ฟินกับบรรยากาศ ฟินกับห้องพักแน่นอน ห้องอาหารเย็นก็หรูหรานะฮะ และที่สำคัญนะครับผม อยากจะบอกว่าที่นั่นเนี่ยมี facility มากมาย ไม่ว่าจะเป็นขึ้นกระเช้าไปชมวิวด้านบนภูเขานะครับ มี terrace มีคาเฟ่นะครับ มีสระว่ายน้ำในร่มขนาดใหญ่ มีออนเซ็น outdoor มีหมู่บ้านน้ำแข็ง Ice Village ให้เข้าไปเยี่ยมชมได้ โอ้โห อันนี้คือฟรีหมดเลย รวมอยู่ในค่าใช้จ่ายนี้หมดแล้วนะครับ ก็อยากให้ไปสนุกกันจริงๆ แล้วคนที่ไม่เล่นสกีสโนว์บอร์ดและอยากไปสัมผัสหิมะแบบหลายๆวันเนี่ยก็สามารถมาจอยได้เพราะว่าที่นั่นมีกิจกรรมเยอะไม่ว่าจะเป็นถาดเลื่อน มีเป็นมอเตอร์ไซค์เลื่อนสไลด์ snowmobile ขับแบบชิลๆขับแบบ hardcore ก็มีนะครับ banana boat บนหิมะอะไรเงี้ยมีครบเลย ขี่ม้าในหิมะยังมีเลยครับผมเอาสิ ยังไงก็ติดต่อมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ วันที่ 5 ถึง 8 มีนาคมนี้นะฮะ กับ Have Fun in Winter with Japanmase ปีหน้าสนุกแน่นอน เรารับจำนวนจำกัดนะฮะ จริงๆ เราตั้งไว้ที่ 15 ห้องนะครับ ตอนนี้เราเปิดจองมาพักหนึ่งแล้ว แค่อาทิตย์ 2 อาทิตย์เองนะครับ ตอนนี้หายไปเกินครึ่งแล้วนะฮะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็รีบมาสอบถามโดยด่วนเลยนะครับ แล้วเราไปสนุกกันนะครับ ส่วนตอนนี้ฮะ หลายๆคนอาจจะรออยู่ เอ้ย คลิปแบบว่าเกี่ยวกับหิมะมีหรือเปล่า ตอนนี้หิมะยังไม่ตก แต่ว่าเรามีคลิปเกี่ยวกับหิมะ เพราะว่าเรามีคลิปสอนสกีสโนว์บอร์ดมาฝากเพื่อนๆกัน ต่อไปจะเป็นซีรีส์นี้แล้วนะ ใครที่อยากจะลองเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับ ลองดูคลิปลองเชิงดูก่อนก็ได้ อันนี้เป็นแบบเบื้องต้นมือใหม่เลย เราจะอธิบายทั้งอุปกรณ์แล้วก็วิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไง ให้เพื่อนๆลองดู ถ้าเกิดรู้สึกว่ายังไม่ชัวร์ก็สามารถติดต่อเรียน private กับคุณครูคนไทยได้กับ Japanmase นะครับ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เชฟเอมี่รออยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปพบกับเชฟเอมี่สอนสกีกันดีกว่า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเอ็มก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับอุปกรณ์สกีกันนะคะ สกีเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์หลากหลายมากค่ะ อันนี้ที่ถืออยู่ยาวๆนี่นะคะ เรียกว่าแผ่นสกีนะคะ ที่เอาไว้ติดสไลด์ที่พื้นหิมะนะคะ ส่วนอันนี้เป็นไม้สกีหรือไม้ ski pole นะคะ ภาษาอังกฤษเรียก ski pole แต่ว่าถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าไม้สต็อกค่ะ <laughs> ก็จะแตกต่างกัน อีกอันที่สำคัญเนี่ยก็คือจะเป็นรองเท้า บางคนคิดว่าเป็นแบบรองเท้าบูทธรรมดานี่ไม่ใช่นะคะนี่รองเท้าสกีโดยเฉพาะเลยก็จะเป็นแบบมีระบบ safety ก็คือ safety ของสกีเนี่ยของเขาคือ ตรงแผ่นสกีกับรองเท้าเนี่ยเขาจะต้องติดกันตลอดใช่ไหมคะนี่ระบบตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าแบบมันล็อกแน่นมาก แต่ก็ปลอดภัยมากเวลาเล่นค่ะ เวลาที่เราแบบผิดท่าอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยตรง binding กับตรงรองเท้าเนี่ยมันจะสามารถสะบัดหลุดออกจากกันทำให้เท้าเราเนี่ยไม่หักอะไรอย่างงี้อ๋อโห พูดแล้วก็งงใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันว่าตรงนี้สัดส่วนของมันมีอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรติดอยู่บ้างนะคะ ส่วนรองเท้าสกีนะคะมารู้จักกันก่อนเลย ลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบค่อนข้างหนักมากเหมือนกันนะ คนเล่นสกีจะรู้ว่าแบบรองเท้าสกีเนี่ยหนักมาก แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีตัว strap ปิดที่แบบว่าให้รองเท้ากับขาเราเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แน่นมาก เวลาที่เราเลือกรองเท้าสกีแล้วเนี่ยก็คือต้องเลือกให้ไซส์พอดีพอดีกับเท้าเรา อย่าเลือกแบบที่เราใส่ sneaker ที่แบบต้องแบบหลวมๆเหลือสัก1นิ้วอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ได้เลย ก็คือต้องให้พยายามแบบนิ้วโป้งของเราเนี่ยเวลาใส่ไปในรองเท้าแล้วเนี่ยพอดีมากๆ แต่ว่าถ้าฟิตเกินไปเจ็บก็ไม่โอเคนะคะคือต้องให้แบบมันเหลือนิดๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบแตะนิดๆก็พออะไรอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็เวลาที่เราใส่ลงไปก็คือให้รัดให้แน่นเดี๋ยวค่อยให้ดูตอนที่ใส่นะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ต่อไปคือแผ่น สกีอันนี้นะคะ ประกอบกันแบบนี้แล้วจริงๆเขามีอยู่2อันนะ เวลาที่เอาออกมานะคะ ก็ให้ยกฝั่งที่ มีแง่งที่อยู่ด้านบนด้านนอกนะคะ ดึงขึ้นมา ปึ๊บนี่หนักนิดนึงนะคะนี่ด้านอันนี้ด้านหลังนะก็คือจะเป็นที่เอาไว้วางที่พื้นกับหิมะนะคะ จะเป็นสีดำๆแบบนี้ อันนี้คือด้านพื้น อันนี้คือด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านหน้าด้านหลังอยู่ตรงไหน สังเกตดู ด้านหน้าก็จะงอนๆแบบนี้นะคะ เป็นโค้งๆ แล้วก็จะมีแบบวิ่งวิ่ง <laughs> เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นปีกบินขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบตรงๆอาจจะสั้นกว่า แล้วก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้เขาเรียกว่า binding นะ ก็เป็นส่วนที่เอาไว้ติดกับตรงรองเท้าสกีนะคะ ให้ติดกับแผ่นสกี แล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของที่ล็อกนะคะ เดี๋ยวอธิบายอีกทีนึงบน slope สกีแล้วกัน แล้วก็อันนี้เดี๋ยวให้ดูกันว่าส่วนของมันเนี่ย คือจริงๆมันมีความอันตรายเหมือนกันนะ เวลาที่เราถือเนี่ย ถือด้วยมือเปล่าเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถโดนบาดได้ คือข้างๆเนี้ยเขาจะมีส่วนที่จะเป็นแบบเป็นโลหะนิดนึง เห็นข้างๆเนี้ยก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเอชนะคะ หรือภาษาญี่ปุ่นก็จะเอจินะคะ <laughs> อันนี้ก็จะแบบว่าค่อนข้างคม เอาไว้เวลาที่เราแบบสไลด์กับหิมะ ชะลอความเร็ว เบรกอะไรแบบนี้นะคะ ก็เวลาที่เราถือเนี่ยแนะนำว่าให้ทุกคนใส่ถุงมือให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยจับแผ่นสกีนะคะ จะได้ปลอดภัย อย่างนี้เนี่ยสามารถโดนบาดได้ <laughs> เลือดออกเลยนะคะ อันตรายมาก <laughs> โอเค แล้วต่อไปเป็นไม้สโอ้โห อุปกรณ์เยอะมาก <laughs> บางคนบอกว่าเล่นสกีเนี่ยทำไมอุปกรณ์เยอะขนาดนี้ อันนี้คือเรื่องจริงค่ะอุปกรณ์เยอะ แล้วก็ยังลำบากอีกนะคะ แต่บอกเลยว่าเล่นแล้วสนุกมาก แล้วก็จะลืมไปเลยว่าความลำบากของการใส่อุปกรณ์เนี่ยมันคือหายไปในความคิดเลย รู้สึกว่าแบบเป็นเรื่องที่แบบสามารถก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ แล้วเราก็มาเล่นสกีอย่างสนุกสนานนะคะ เดี๋ยวมารู้จักกันอันนี้นะคะ ไม้สกีนะคะ ก็ด้ามจับก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านบน แล้วก็มีเชือกด้วย ส่วนตรงนี้จะเป็นด้านปลายนะคะ นี่อันนี้เวลาถือก็ให้ถือแบบนี้ แล้วก็เวลาที่เราถืออุปกรณ์เยอะรุงรังเนี่ย เวลาเราเดินเนี่ยพยายามอย่าแบบแกว่ง <laughs> แกว่งไม้ ถ้าเราแกว่งไม้ไปเสร็จเนี่ยคนที่อยู่ข้างหลังเราโดนจิ้มพุงได้นะคะ อันนี้อันตรายมาก ก็ให้ถือแบบนี้ตรงๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใส่รองเท้าสกีกันนะคะ บางคนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมาใส่สกีคือเลิกเรียนสกีไปเลย เพราะว่าใส่รองเท้าไม่เป็นก็มีนะ ทีนี้ไม่ต้องตกใจค่ะ เดี๋ยวดูคลิปนี้นะคะ ก็คือตอนก่อนที่จะใส่นะคะ ให้ปลดเนี่ยค่ะ strap ทุกอย่างนะคะ จริงๆแล้วรองเท้าสกีแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าหลักๆแล้วเขาจะมีตัว strap ตัวนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีเชือกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีเชือก อันนี้ก็จะแตกต่างกัน ทีนี้เวลาก่อนที่เราจะเอาเท้าใส่ลงไปนะคะ ก็ให้ดันลิ้นรองเท้านะคะ ไปให้สุดแบบนี้เลย แล้วก็จะได้เห็นตรงช่วงตรงเนี้ยกว้างๆ คือดันให้สุดปลด strap ทุกอย่างออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆใส่เท้าเราลงไป นี่นะคะ นี่แล้วก็เวลาใส่ก็ค่อยๆใส่ทีละข้างแล้วก็ยืนใส่จะดีที่สุดนะคะ แต่จริงๆแล้วเล่นสกีเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่เป็นถุงเท้ายาวๆจะดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีถุงเท้ายาวก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าใส่รองเท้ายาวก็จะกระชับกว่า แต่ถ้าเป็นมือใหม่แบบอยากมาแค่ลองเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ทีนี้เราก็เอาเวลาที่เราปิดรองเท้าแล้วนะคะ ให้เอาลิ้นรองเท้าเนี่ยแนบกับหน้าแข้งของเราก่อนนะคะ แล้วก็เอาตรงปีกข้างๆ2อันนะคะ ประกบด้านนอก อย่างนี้นะ แล้วก็เริ่มจากนี่ค่ะ ค่อยๆติดทุกอันให้แน่น ให้เรารู้สึกว่าเท้าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเลื่อนไม่ได้ตรงข้างหลังค่ะ มันสามารถดันให้มันยาวขึ้นได้ นี่ แล้วก็ปิด อาจจะแข็งๆนิดนึงนะ แล้วก็ต้องให้มันแน่นนิดนึง เพราะว่าถ้าไม่แน่นก็อ๋อเดี๋ยว นี่อ่ะ ก็เช็คก่อนนะคะว่าให้มัน อยู่ข้างนอกข้างในให้เรียบร้อย ด้านไหน แล้วก็ ให้มันแน่นกับหน้าแข้งเราไปเลย อันนี้ยังหลวมอยู่ก็ดันเข้าไปนะคะ ติดให้เรียบร้อยแบบนี้ ทีนี้เนี่ย กางเกงของเราด้านในนะคะ ก็พยายามใส่ที่แบบเป็นแบบสามารถยืดหยุ่นได้ค่อนข้างดี อย่างเช่นเลกกิ้งหรือว่าจะเป็นแบบ Heattech อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็ด้านนอกเนี่ย กางเกงของเล่นสกีสโนว์บอร์ดนะคะ สังเกตดูว่าเขาจะมีไส้ในเป็นแบบยางยืดแบบนี้ ก็คือให้เรา เอามาครอบเอาไว้รองเท้าแบบนี้เลย เพื่อเวลาที่เราล้มหรือว่าที่เล่นสกีอยู่เนี่ยค่ะกันหิมะเข้ามาในรองเท้าของเรานะคะ แล้วก็อันนี้ คลุมไปอีกด้านหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยวิธีการใส่รองเท้าสกีนะคะ เวลาเดินอาจจะลำบากนิดนึง แต่เราเดินเนี่ยก็พยายามอย่าก้มหน้าอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวจะล้มนะให้มองไปด้านหน้า แล้วก็เวลาเดินเนี่ยเอาส้นเท้าลงก่อนแบบนี้ แล้วก็ไปด้านหน้าอย่างนี้นะคะเวลาเดิน แค่นี้เอง แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมเลือกรองเท้าให้พอดีกับเท้าของเราค่ะ พอเราใส่รองเท้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูวิธีการที่เอารองเท้าของเรานะคะ ติดกับแผ่นสกีของเรา ตรงแผ่นสกีเนี่ยเมื่อกี้อธิบายไปนิดนึงแล้วว่าอันนี้เรียกว่า binding นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการปรับค่านะคะ ความไซส์ขนาดรองเท้า แล้วก็ความแน่นของตัวล็อกรองเท้าระหว่างรองเท้ากับแผ่นสกีนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของเรานะคะ แล้วก็ ระดับการเล่นสกีของเราว่าเราเป็นมือใหม่ หรือว่าเป็นระดับสูงที่แบบไปเล่นแบบทางชันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีความปรับที่แบบไม่เหมือนกัน ทีนี้ เวลาการใส่นะคะ ด้านหน้าสังเกตว่ารองเท้าเราเนี่ยจะมีไอ้ตรงแป้นด้านหน้านะคะ ยื่นออกมา ให้เราเอาตรงด้านแป้นเนี้ยใส่เข้าไปตรงข้างหน้า binding ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ก่อนนะคะ ด้านนี้ใส่ลงไปอย่างนี้ เสร็จแล้วตรงส้นเท้าเนี่ยด้านหลังเนี่ยให้ตรงกับตรง curve ที่มันเป็นโค้งนะคะ แล้วก็เหยียบลงไปแรงๆ นี่ พอดังแกรกเนี่ยไอ้ตรงแป้นด้านหลังเนี่ยเขาก็จะงับ ตรงข้างหลังที่มันจะมีแป้นเหมือนกันนะคะ ยื่นออกมาให้มันอยู่นะคะ ทีนี้เราลองยกเท้าดู มันจะติดกันแล้วแบบนี้นะคะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้แย่แล้ว เราเดินสไลด์ยากมาก <laughs> นี่แหละค่ะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเหมือนกันอีกข้างหนึ่งก็ใส่เหมือนกันนะคะ ทีนี้เนี่ยวิธีการถอดนะคะ ก็คือเราแค่กดตรงแป้นด้านหลังออกไปนะคะ ก็จะทำให้หลุดออกจากกันได้เดี๋ยวเราขอไม้ <laughs> ผู้ช่วยส่งไม้ให้ โอเค นี่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเอามือก็ได้ลงไปกดก็ได้ ถ้าเกิดไม่ถึงแนะนำว่าเอาเป็นไม้สต็อกไม้สกีนะคะ ดันลงไปแรงๆ ให้มันกลับไปที่เดิม กรึบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยกเท้าออกได้ แค่นี้เองง่ายมาก แล้วก็สังเกตว่าตรงนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าตัว stopper นะคะ ของการเล่นสกีเนี่ย จะสังเกตว่าเมื่อกี้เนี่ยพอเราเอาเท้าออกมาเสร็จปั๊บเนี่ย ไอ้ตรง stopper เนี่ยมันทิ่มลงพื้นลงมาทำให้สกียกขึ้นมาแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เวลาที่เราอยู่บนลาน slope หิมะนะคะ ก็ ถ้าเราถอดรองเท้าแล้วเนี่ย แผ่นสกีของเราเนี่ยจะสามารถค้างอยู่บน slope ได้เพราะเจ้าตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันทำให้ตัวแผ่นสกีเนี่ยสามารถหยุดอยู่บน slope ได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันปักลงไปในพื้นหิมะนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราใส่รองเท้าไปแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้มันยกขึ้นเนี่ย แผ่นเนี่ยนะคะ มันก็จะสไลด์ทำให้เราสไลด์ได้ ไอ้ตัวนี้มันยกขึ้นเห็นไหมคะ แล้วก็แผ่นนี้ก็ยังสามารถสไลด์ได้ แต่ถ้าเราถอดรองเท้าปั๊บ มันก็จะกลับมาเป็นแบบนี้ โอเค นี่เรียกว่า stopper นะคะ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็รู้วิธีการใส่รองเท้าถูกต้องแล้ว ก็เดี๋ยวเราถอดได้แล้วใช่ไหม แล้วก็ขึ้นไปเล่นสกีกันเลยดีกว่านะคะ โอเค จากนี้เราก็ขึ้นไปเล่นสกีกันเลย